สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับผมหากใครที่ชมคลิปแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม และก็สามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้อีก มากมายหลายคลิปเลยนะครับมีคลิปในช่องตามบีมมาเยอะแยะเลยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับผมจะพา ไปดูนะครับผมว่าจะมาทำอะไรนะครับผม ร้อนมากเลยครับผมวันนี้นะครับมีเมฆฝนอยู่นิดนึงนะครับด้านนั้นนะครับผม แต่อากาศโดยรวมนะครับร้อนนะครับผม อย่างที่ผมบอกครับฝนตกวันหนึ่งแดดเปรี้ยงวันหนึ่งนะครับตอนนี้ทำไม่ได้ไหมวันนี้
วันนี้ปัดโตกับกุ้ง
วันนี้นะครับผมทำกุ้งผัดสะตอนะครับผม
กุ้งบัวที่ได้
จากปกคลิปน่าจะเห็นกันแล้วแหละเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าใช้อะไรบ้างครับผม ครับผมมีหอมแดงกับกระเทียมนะครับผมมีกะปินะครับผมมีสะตอนะครับผมแล้วก็มีกุ้งนะครับผมมีพริกสดนะครับแล้วก็มีเนื้อหมูด้วยนะครับ
มีพริกสด อ๋อเนี่ยดีก็น้ำปลา
ใส่ แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับน้ำปลาน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับผม
เครื่องปรุงน้ำมันน้อยน้ำปลาน้ำตาล
ซอสหอยนางรมนะครับซอสฝาเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับใครที่กินผงปรุงรสก็เตรียมผงปรุงรสได้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าครับ มาครับผมอันดับแรกนะครับผมมาปอกไอ หอมแดงกับเจ้ากระเทียมนะครับผม ปอกไว้เลยนะครับจะใช้ประมาณนี้นะครับผมประมาณ
6-7 กีบ
6-7 กลีบนะครับผมแล้วก็หอมก็ใช้ประมาณ3หัวเล็กๆนะครับผมหอมแดงนะ
ได้
ใส่ให้พอมีรสชาติหอมๆนะครับผม แกงผัดอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับ ไปเตรียมหัวหอมให้เสร็จก่อนนะครับผม เตรียมหัวหอมกับกระเทียมเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเตรียมสะตอนะครับผมนี่ไพร่พัดตังซี่พักหรือไม่นี่
ปัดตักเตอพวกนี้เดี๋ยวเกะเลยคน
เดี๋ยวนะครับ กะว่าจะผัดทั้ง4ฝักเนี่ยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับผมว่ามันเยอะไหมนะ
ไม่มาตัวนี้มันเล็ดอ้าง เม็ดใหญ่เลยวะ
นี่เดี๋ยวปิดออกแม่เลยที ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวแกะออกมาให้ชมนะครับผม
เม็ดข้าว เนี่ย แกะผิวนี่ออก
เอาผิวออกกันนะ นี่นะครับผม แกะเอาแบบนี้นะครับผมเอาเสื้อมันออกด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าสีฝักนี้นั้นได้ประมาณไหนนะครับผมว่าน่าจะได้ผัดหมดเลยนะครับผมเพราะเราจะใส่ทั้งกุ้งทั้งเนื้อหมูด้วยนะครับผม หมูนี่เดี๋ยวเราใส่ซับอะไรเป็นชิ้นนะ
ใส่ตับ
อ๋อเดี๋ยวใส่เป็นหมูสับนะครับผม ประมาณนี้ครับ ครับผม ปอกสตอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมเนื้อหมูสับนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการเตรียมเนื้อหมูสับนะครับ
กินมัน
ต่อไปนะครับปอกกุ้งนะครับผมเป็นกุ้งนิ่มนะครับผม ส่วนวัวนี่ผมก็กินนะครับ ที่จริงนะ ประมาณนี้นะครับกุ้งนะครับก็ เอาไว้มัน balance กับสตอนะครับผมกับหมูนะครับเพราะสตอเราปอกแล้วก็ได้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวน่าจะใช้กุ้งสัก
โอ้กลัว
ไม่เยอะหรอกครับผม9 ตัว 10 ตัวประมาณนั้นครับ ได้แล้วนะครับอีก1 ตัวนะครับมาเลย
โอ้กระเทียม
มาตำเครื่องผัดนะครับผม หอมแดงกับกระเทียมนะครับผม อันดับแรกนะครับตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ
จะรู้
จากไอ้หอมมาไหม
ใส่พร้อมหมดเลย
ใส่พริกไปนะครับ ชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับผม หรือถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ใส่เลยก็ได้นะครับผม แต่ใส่เพิ่มความกลมกล่อมนะครับผม ซึ่งก็เคยไม่ใช่ตอนพัดเอาได้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวใส่เครื่องเหนียนก่อนใส่ตอนนี้
เดี๋ยวใส่กะปิด้วยนะครับ กะปิครับผม
ใส่ไปนิด
ใส่นิดเดียวพอนะครับผมใส่ไม่เยอะเท่ากับเราแกงส้มแกงคั่วนะครับผม ประมาณนี้ครับผมยืดเยื้อเกินไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามบีมมานะครับผมข้ามมาชมตอนผัดกันเลยครับผมวับไปเลยครับ
เติมน้ำมัน
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ครับผมใส่น้ำมันประมาณนี้เลยนะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับผมก็ใส่ไอ้ เครื่องผัดนะครับเครื่องแกงนะครับลงไปผัดเลย เครื่องแกงอันนี้นะครับก็อะไรนะหอมแดงกระเทียมพริกนะครับผมและก็กะปินะครับ
ใส่หอมใส่ไปนั่น
ผัดให้หอมๆนะครับ คลิปนี้นะครับมาถ่ายทำข้างล่างนะครับผม คลิปที่แล้วนะครับถ่ายทำบนบ้านนะครับผม ใครยังไม่ได้รับชมคลิปที่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลย คลิปที่แล้วนะครับเป็นผัดวุ้นเส้นกับใส่ไข่ไก่นะครับ
ต้ม
หอมเลยหอมแล้วครับผมได้กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับตามด้วยเนื้อหมูสับนะครับ อันนี้มันสุกยากที่สุดนะครับผมก็เลยต้องผัด ให้มันสุกก่อนนะ ดูทรงเลยน่าจะแบบ เผ็ดๆอยู่นะครับผมวันนี้ ดูจากพริกเลยนะครับผม ได้กลิ่นความเผ็ดมาเลยนะครับ ผัดหมูไปครับผม
เวลามันเอาศพใส่นิดหนึ่ง
จากนั้นตามด้วยสะตอนะครับเมื่อกี้นะครับ เติมน้ำไปนิดนึงนะครับผมไม่ได้ถ่ายนะครับเติมน้ำให้มันแฉะๆนะครับผมแล้วก็ทำให้หมูสุกนะครับผม โอ้ผมรำคาญเสียงไก่มากเลยครับผม เสียงไก่ดังแบบเยอะมากนะครับบ้านผมนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับผม ใครอยากเอาไปเลี้ยงนะครับมาเอาไปได้เลยนะครับผม ไก่แจ้ทั้งนั้นครับผม ผัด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 ไปตาม กระบวนการนะครับผมโอ้ย เสียงดังมากนะครับผมใครอยากกินไก่แจ้มาเอาไปเลยครับผม ปรุงรสกับผมซอสหอยนางรมครับ
น้ำปลา
ต่อไปนะครับเป็นน้ำปลานะครับ สำหรับใครกินผงปรุงรสนะครับ ก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไปได้เลยนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ใส่ไป1ช้อนแล้วนะครับผมถ่ายไม่ทันนะครับผม ต่อไปตามด้วยกุ้งของเราครับ อันนี้ปรุงรสชาติเสร็จหมดแล้วนะครับผม เหลือแค่ผัดกุ้งให้สุก
มันเป็นตัวแดงเลย
ผมอันนี้ผมขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าเสียงไก่แบบมันดังดังเยอะมากนะครับ
มันตัวแดงเลยบอกใช่เลยที่เรา
กุ้งนี้มันสุกง่ายนะ
ไม่ต้องเติมได้เลย
ได้เลยรสชาติเมื่อกี้แอบชิมนิดนึงนะได้นะครับผม ผมควบคุมไม่ได้จริงนะครับผมเสียงไก่อันนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผัดอีกนิดนึงให้สุกนะครับ
เติมลูกเป็ดลงไปนิดนึงเอา
ปิดท้ายด้วยพริกเอาสีสันนะครับ
ทำที่นั่น
น่าจะเผ็ดอยู่นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกุ้งผัดสะตอนะครับ
น่ากิน
เสร็จแล้วครับ กุ้งผัดสะตอ
กินร่อยมาก
สวัสดีครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับผมกับ มากินข้าวกันนะครับ ครั้งนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ผมรีบไปตักข้าวนะครับ แล้วมาทานด้วยกันนะครับ ผมวันนี้นะครับ มีกุ้งผัดสะตอนะครับ ผมหรือว่ากุ้งผัดตอครับผม
ผัดตอกุ้งสดผัดตอกุ้งสด
ผัด
ผัดตอกุ้งสด กินร่อย
ข้าวผัด กินข้าวผัดกระบุน
กินร่อยพี่น้องเออ
นี่ครับผม ผัดกุ้งผัดตอนะผัดสะตอกุ้งสดนะไม่พอเรียกอะไรกันนะ กินได้หมดนะครับ
ผัดตอกุ้งสด
กินได้หมดนะครับผม
ทำเมนูมาต้ม
หน่อไม้ต้มนะครับ วันนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ลงหมุดเดี๋ยวก็ซับรส
ลูกมะมุดนะครับ
ซับเปิก
กินกันทั้งหมด
มีผลไม้มีมะมุดมีสับปะรดนะครับผม
ไม้บานๆ
มาเลยครับผมมาเลยครับ มาเลยครับผมมากินข้าวพร้อมๆกันครับ
กินได้ไหม
นี่จะมีไม้ติดกับตัวกันกินด้วย
ไปกินข้าวด้วยดีกว่าครับผม
มันวางมือ มันวางทุกทุก จับกินข้าวผัดเลย
กินร่อยไปน้อง แต่พอดีไอ้หน่อไม้ดองใส่ตู้เย็นไว้นาน เป็นกินไม่ได้เสียวควันเจ็บควัน
นี่ครับผมนี่ มาเลยครับ มากินข้าวพร้อมกันครับ ต่อซี่พักนิดเดียวนะ
กินร่อยเลยวะ มาเลยพี่น้องกินข้าวบ้านบีม
ตักมาเต็มจาน
กินข้าวบ้านบีม กินร่อย
นานๆทำทีนะครับผมไอ้กุ้งผัดสะตอนี่นะ
นานๆตำตีเลยก็กินร่อยกินร่อยไหม พอมึงไม่กินวันนี้กินข้าวผัด แม่กินข้าวสวย
มาครับผม กินข้าวพร้อมๆกันครับ มันถือเป็นเมนูแบบขึ้นชื่อภาคใต้อีกเมนูหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไอ้ ผัดสะตอกุ้งสดนะครับ แบบนี้นะ
ผมก็ภาษากันนะ ไม่รู้ได้คือ
ปัดปัดปัดอะไรแต่กินร้อย
ผัดง่ายๆใช่มันจะกี่อย่างเลยนะ แต่กินร่อย
อืม เดี๋ยวเราก็ฟัดไม่ให้โตโตจุ่มก่อน
เดี๋ยวให้มี
ว่านี่ไม่ค่อยมีโต
สตอเยอะนะครับ เดี๋ยวมา ผัด กันอีกรอบนะครับผม
ตัวนี้ไม่มีโต
อันนี้ตอสตอเหลือไม่เยอะนะครับ อันนี้สีฝักได้ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่ามัน
ตั้งสีฝักนะครับผม อ่ะครับผมนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
บายบายจ้า